เจโตขีลสูตร พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ละตะปูตรึงใจห้าประการ ไม่ถอนเครื่องผูกพันใจห้าประการ ภิกษุนั้นหนอจักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ก็แปลง่ายๆว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าคุณมีตะปูตรึงใจอยู่ห้าอย่าง ใจของคุณก็ผูกพันอยู่ด้วยเครื่องผูกพันอีกห้าอย่าง แปลว่าอะไรนะ ถ้าพูดแบบนี้ถูกโซ่สิบเส้นล่ามเอาไว้ที่จะเจริญงอกงามในธรรมวินัยนี้บอกเป็นไปไม่ได้ นี่มาดูเครื่องผูกพันใจเนี่ย อันนี้ผูกนะ ไม่ถึงกับตรึงนะ แต่ก็ผูกเอาไว้ เครื่องผูกพันใจห้าประการอันภิกษุนั้นยังถอนไม่ได้เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ยังไม่ปราศจากความพอใจ ยังไม่ปราศจากความรัก ยังไม่ปราศจากความกระหาย ยังไม่ปราศจากความเร่าร้อน ยังไม่ปราศจากความทะเยอทะยานในกาม คือหมายความว่ายังหิววัตถุกามด้วยกิเลสกามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตของภิกษุผู้ไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความกระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะเยอทะยาน ในวัตถุกามด้วยกิเลสกาม จิตของเขาย่อมไม่น้อมไปเพื่อปรารภความเพียรเพื่อเครื่องเผากิเลส ไม่น้อมไปเพื่อประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น เพราะอะไร เพราะยังอาลัยอาวรณ์ในวัตถุกามด้วยกิเลสกาม เมื่อใจน้อมไปอย่างนั้นจะบรรลุมรรคผลได้อย่างไร ข้อที่จิตของภิกษุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อ ประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่หนึ่งที่ภิกษุนั้นยังถอนไม่ได้เนี่ยนะเพราะอะไรใจยังพันยังผูกกับวัตถุกามด้วยอำนาจกิเลสกามนั่นก็จริงนะสมมติถ้าเกิดอยากได้กุฏิสักหลังหนึ่งมาใจมันก็คิดอยู่นั่นนะนะหมายความว่าสมมติถ้าอยากได้กุฏิขึ้นมาสักหลังหนึ่งเนี่ยแหมมันพันอยู่กับกุฏิเอ๊ะเนี่ยแต่ออกแบบนะนะนั่งสร้างแบบกุฏิอยู่ในใจอยู่นั่นแหละเนี่ยนะก็คิดหาว่าเอ๊ะจะหาทุนจากไหนมาสร้างจะไปเจริญสมถาวิปัสสนาอย่างไงจะไปเจริญไตรสิกขาข้อไหนเพราะใจมันอยู่แต่กับ อิฐหินปูนทรายนั่นแหละอย่างที่หลวงพ่อองค์หนึ่งท่านเล่าอ่ะตอนนี้ไม่รู้นั่งหลับตาปั๊บอิฐหินปูนทรายมาเลยเนี่ยนะทรายกี่คิวปูนกี่ลูกอิฐกี่ก้อนเนี่ยนะ อะไรก็อยู่นี่แหละเนี่ยนะจะไปไหนนะโยมนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกษุเป็นผู้ที่ยังไม่ปราศจากความกำหนัดยังไม่ปราศจากความพอใจ ยังไม่ปราศจากความรักยังไม่ปราศจากความกระหายยังไม่ปราศจากความเร่าร้อนยังไม่ปราศจากความทะเยอทะยานในร่างกายอันนี้หมายความว่าแหมรักร่างกายตัวเองมากชื่นชมร่างกายของตัวเองว่าว่าอะไรก็ว่าอย่างที่ตัวเองชอบตัวนั่นแหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตของภิกษุผู้ที่ยังไม่ปราศจากความกำหนัดยังไม่ปราศจากความพอใจยังไม่ปราศจากความรักยังไม่ปราศจากความกระหายยังไม่ปราศจากความเร่าร้อนยังไม่ปราศจากความทะเยอทะยานในร่างกายนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของภิกษุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สองที่ภิกษุนั้นยังถอนไม่ได้แล้วคือเป็นคนที่นั่งชื่นชมกายตัวเองอยู่นั่นแหละนั่งตกแต่งกายกลัวจะไม่สวยกลัวจะไม่งามตกแต่งทั้งอบทั้งนวดแต่สุดแท้แต่ว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดีที่สุดงามที่สุดเป็นต้นเนี่ยนะก็มานั่งประดับประดาร่างกายที่เปื่อยเน่าอยู่นั่นแหละจะไปไหน ที่สามดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกษุยังเป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดยังไม่ปราศจากความพอใจยังไม่ปราศจากความรักยังไม่ปราศจากความกระหายยังไม่ปราศจากความเร่าร้อน ยังไม่ปราศจากความทะเยอทะยานในรูปรูปภายนอกอะนะรูปภายนอกทั้งหลายในสีในเสียงชอบชมวิวทิวทัศน์ชอบดูคนนั้นดูคนนี้ชอบดูจิตรกรรมฝาผนังชอบภาพวิจิตรพิสดารอะไรนะเรียกว่าชอบลวดลายชอบท่องเที่ยวอยากเห็นโน่นเห็นนี่อยากเที่ยวไปเรื่อยเป็นต้น หรือชอบคนนั้นชอบคนนี้เป็นต้นเนี่ยนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตของภิกษุผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดไม่ปราศจากความพอใจไม่ปราศจากความรักไม่ปราศจากความกระหายไม่ปราศจากความเร่าร้อนไม่ปราศจากความทะเยอทะยานในรูปนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกษุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สามที่ภิกษุนั้นยังถอนไม่ได้ยังละไม่ได้แล้วอันนี้ติดใจในสีสันภายนอกนั่นเอง ข้อที่สี่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกษุบริโภคซะอิ่มพอแก่ความประสงค์พอแก่ความต้องการแล้วนะกินอิ่มท้องก็อืดเนี่ยนะประกอบก็ความสุขในการนอนนะคะเนี่ยมีความสุขในการเอนเอนก็เอกเขนกพลิกซ้ายพลิกขาพลิกซ้ายก็เป็นสุขพลิกขวาก็ดีนอนหงายก็แหมไม่เลวไงนะก็เลยมีความสุขในการหลับอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตของภิกษุผู้บริโภคอิ่มพอแก่ความประสงค์แล้วประกอบความสุขในการนอนความสุขในการเอนความสุขในความหลับอยู่นั้นน่ะย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกษุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่สี่ที่ภิกษุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว อันนี้ข้อที่สี่ใช่ไหมติดใจในอะไรหลับเนี่ยนะนอนเนี่ยเรานิ่งเป็นหลับขยับก็กินต่อเนี่ยนะแล้วก็หลับต่อเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกษุจักประพฤติพรหมจรรย์เพื่อปรารถนาเทพนิกายอันใดอันหนึ่งว่า เราจักได้เป็นเทพเจ้าหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งด้วยศีลอันนี้เรียกว่ารักษาศีลเพื่อเป็นเทวดา ประพฤติข้อวัดประพฤติตบะหรือประพฤติพรหมจรรย์เพื่อเป็นเทพเทวดาหรือเป็นพรหมเป็นต้นเนี่ยนะใจจริงไม่ได้อยากจะนิพพานบรรลุมรรคผลอะไรหรอกชาติหน้าไปเป็นสวรรค์มีนางฟ้าเป็นบริวารบ้างก็เอาแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนะหรือว่าปรารถนาได้ไปอยู่ในที่ตัวเองพอใจนี่ก็ดีใจแล้วเกิดชาติหน้าเป็นไปได้อย่างที่ตัวเองต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งได้ตำแหน่งได้ตำแหน่งหนึ่งมียศอย่างใดอย่างหนึ่งเขาปั้นหุ่นไว้ให้หน่อยอุ้ยพอใจแล้วนังเดืองนะเขาปั้นหุ่นไว้ในขี้ผึ้งหน่อยนะเป็นหุ่นขี้ผึ้งก็ได้อิฐหินปูนทรายก็มาปั้นปั้นเถอะอันนั้นไม่มีชื่อเราอยู่แถวนั้นบ้างก็โอ้ยวิเศษแล้วเหมือนกันนะบางคนว่าโอ้ยให้มีชื่อติดข้างถนนบ้างก็ดีแล้วเหมือนกันนะถนนนามสกุลนั้นนามสกุลนี้ชื่อนั่นชื่อนี่นะบางคนนี่มันต้องการอยู่แค่นั้นจริงๆนะทำทุกอย่างเพื่อให้มีเท่านั้นแหละ จิตของผู้ที่คิดแบบนี้จะไปไหนเอา จิตของภิกษุเนี่ยจักประพฤติพรหมจรรย์เพื่อปรารถนาเทพนิกายอันใดอันหนึ่งโดยที่สุดปรารถนาจะเป็นผีเจ้าป่าเจ้าเขาผีเจ้าบ้านผีเจ้าเมืองบางคนนี่ปรารถนาจะเป็นเทวดาเฝ้าเมืองนะ ปรารถนาเป็นพระภูมิเจ้าที่พระอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยสรุปว่าปรารถนาจะเป็นเทวดา เพราะฉะนั้นผู้ที่คิดอยู่อย่างนี้เนี่ยนะจะเจริญสมถาวิปัสสนาเพื่อบรรลุมรรคผลไหม เพราะฉะนั้นจะไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นข้อที่จิตของภิกษุไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองเนืองเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าเครื่องผูกพันใจประการที่ห้าที่ภิกษุนั้นยังถอนไม่ได้แล้วเครื่องผูกพันใจห้าประการเหล่านี้ชื่อว่าอันภิกษุนั้นยังถอนไม่ได้แล้ว แหมปรารถนาไปเกิดเป็นเทวดาเขาก็ว่ากันดีอยู่แล้วนะแต่ในพระพุทธเจ้าบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ไม่บรรลุมรรคผลหรอกเลยนะมัวแต่คิดถึงเทวดาในลักษณะว่าตัวเองอยากจะเป็นเทวดาเขาว่างั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ละตะปูเครื่องตรึงใจห้าประการเหล่านี้ไม่ถอนเครื่องผูกพันใจห้าประการเหล่านี้ ภิกษุนั้นหนอจักถึงความเจริญด้วยศีลสมาธิงอกงามด้วยวิปัสสนาอริยมรรคไพบูลย์ด้วยอริยผลและนิพพานในพระธรรมวินัยนี้ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เพราะพวกนี้จะไม่ถือเอาศีลเป็นสาระจะไม่ถือเอาสมถวิปัสสนาเป็นสาระถือเอามรรคผลเป็นสาระเพราะเพราะมัวแต่สงสัยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สงสัยในสิกขามัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันติดในเรื่องวัตถุกามกิเลสกามติดใจแต่ในเรื่องร่างกายของตัวชอบใจในรูปชอบแต่หลับชอบแต่นอนปรารถนาจะเป็นเทวดาเป็นใหญ่เป็นโตมัวแต่คิดอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้บรรลุมรรคผลมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วพระองค์ก็บอกว่าไม่ใช่ฐานะแปลว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญาบรรลุมรรคผลนิพพานบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ตรงกันข้ามล่ะตรงกันข้าม เมื่อกี้นี้พูดฝ่ายวัตตะมาเยอะแล้วนะปฏิปทาผู้เฝ้าวัตตะนี่เขาทำกันอย่างนั้นแหละนะสงสัยพระพุทธเจ้าให้มากๆนะนะคือวิธีไม่บรรลุมรรคผลนิพพานบอกทำยังไงก็บอกทำอย่างที่เคยทำเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละถ้าถ้าจะแก้ไขเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานมาดูว่าเขาทำกันอย่างไรเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตะปูเครื่องตรึงใจห้าประการนี้ชื่อว่าอันภิกษุนั้นละได้แล้วเป็นไฉนถ้าละได้ก็คืออะไรภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ไม่สงสัยไม่สงสัยมาเออเชื่อเชื่อแล้วเออเชื่อเชื่อเชื่อแล้วแกล้งเชื่อไปอย่างนั้นน่ะนะไม่ใช่นะ คำว่าไม่สงสัยก็คือรู้ในพระพุทธคุณไม่เคลือบแคลงไม่สงสัยแล้วก็ปลงใจเชื่อเลื่อมใสในพระศาสดาจริงๆเลยว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นต้นเนี่ยนะเลื่อมใสทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี่แหมสบายใจผ่องใสเหลือเกินนั่นแหละลักษณะของผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธคุณเป็นต้นเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตของภิกษุผู้ไม่สงสัยไม่เคลือบแคลงจิตที่ปลงใจเชื่อเลื่อมใสในพระศาสดานั้นย่อมน้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่น ข้อที่จิตของภิกษุน้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเพื่อความประกอบเนืองๆเพื่อความทำติดต่อเพื่อความเพียรที่ตั้งมั่นอย่างนี้ชื่อว่าตะปูตรึงใจประการที่หนึ่งที่ภิกษุนั้นละได้แล้วเพราะไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าซาบซึ้งรอบรู้ในพระพุทธคุณเป็นอย่างดี